ลูกชิดอบแห้งมาแล้วจ้าสำหรับใครอยากจะได้ทานเล่นๆทานอร่อยหนึบหนับหนับเหมือนขนมเหมือนแบบว่าเอาไว้ทานเล่นนะคะเนาะไว้ดูทีวีไว้ดูซีรีส์ก็ได้จ้ะวันนี้พี่ตามาจัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะโปรโมชั่นสำหรับ flash sale วันนี้นะกดให้ทันนะกดให้ทันนะสำหรับไลฟ์นี้นะเฉพาะไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวค่ะถ้าเกิดหมดแล้วไม่มีเติมสต็อกถ้าเกิดหมดแล้วไม่มีเติมสต็อกนะคะเนาะนะคะสำหรับไซส์หนึ่งร้อยกรัมค่ะขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะคะขนาดทดลองขนาดเปิดใจขนาดทดลองขนาดเปิดใจวันนี้จะโปรให้จากราคาปกติจากราคาปกติหกสิบเก้าบาทไม่ขายค่ะวันนี้ให้ราคาไปเลยค่ะทุกคนจ๋าสามสิบเก้าบาทจ้ะ สามสิบเก้าบาท flash sale วันนี้กดให้ทันนะกดให้ทันนะคะไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะคะหรือว่าใครที่ไปซื้อหลังไลฟ์แล้วหรือว่าจบไลฟ์ไปแล้วนะคะก็จะไม่ใช่ราคาสามสิบเก้าบาทจะขึ้นเป็นราคาหกสิบเก้าบาททันทีสำหรับไซส์เปิดใจนะคะขนาดเปิดใจเนาะลูกชิดอบแห้งค่ะเคี้ยวเพลินหนึบหนับอร่อยนะคะมีกากใยอาหารสูงมากๆค่ะมีไฟเบอร์สูงนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายย่อยยากต่างๆนะคะสามารถกินตัวนี้ได้เลยจ้ะนะคะหวานน้อยหวานแบบธรรมชาติไม่ใช่ลูกชิดเชื่อมนะ พี่ตาบอกเลยค่ะว่าทุกคนต้องมีไว้ติดบ้านทุกคนต้องมีไว้ติดบ้านเพราะว่าอะไรคะทุกคนจ๋าตัวนี้สามารถเก็บได้ถึงหกเดือนสามารถเก็บได้ถึงหกเดือนนะคะไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่ธีรพัฒน์พี่บังนะคะขอบพระคุณพี่บังพี่ธีรพัฒน์นะคะแล้วก็นะคะแล้วก็คุณพี่วัชราด้วยนะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะที่สั่งออเดอร์กันเข้ามาเยอะมากๆขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะทุกคนจ๋าอย่าลืมกดติดตามช่องอย่าลืมเคาะจอเข้าใจนะคะที่สำคัญคือไปกดตะกร้าได้เลยนะเรามีหลายเอ่อเรามีหลายขนาดให้เรามีหลายขนาดให้แล้วก็หลายไซส์มากๆค่ะสนใจไซส์ไหนสนใจนะคะขนาดไหนสามารถกดได้เลยจิ้มได้เลยค่ะหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมสต็อกนะหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมสต็อกนะคะสำหรับวันนี้เซ็ตเปิดใจนะคะหรือว่าขนาดทดลองนะคะขนาดเปิดใจอุ้ยเห็นคนอื่นรีวิวกันเยอะเลยอยากกินจังเลยนะคะสามารถเปิดใจกินเซตนี้ได้ค่ะทุกคนจ๋าเซตแรกเลยค่ะขนาดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยกรัมวันนี้จากราคาปกติหกสิบเก้าบาทไม่ขายค่ะวันนี้จะโปรให้เลยค่ะในราคาสามสิบเก้าบาทจัดเลยจ้า จัดก่อนมีสิทธิ์ก่อนจัดก่อนมีสิทธิ์ก่อนเพราะว่าอะไรคะถ้าเกิดหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมสต็อกนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมสต็อกนะสำหรับใครที่ยังลังเลใจอยู่ไม่มั่นใจทุกคนจ๋าโอ้โหออเดอร์เยอะมากๆล่ะออเดอร์เยอะมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆพี่บางพี่ธีรพัฒน์แล้วก็พี่วัชรามากๆนะคะทุกคนจ๋าใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วหน่อยค่ะใครเอ่อใครที่สั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วให้พี่ตาหน่อยจ้าขอบพระคุณค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนนะคะที่สำคัญคืออย่าลืมไปเก็บคูปองส่งฟรีด้วยอย่าลืมไปเก็บคูปองส่งฟรีนะคะเรามีคูปองส่วนลดด้วยนะทุกคนจ๋ารีบเก็บรีบจิ้มเลยรีบเก็บรีบจิ้มแล้วก็รีบชำระเงินนะคะเนาะเดี๋ยวคูปองจะหมดก่อนเดี๋ยวคูปองจะหมดก่อนนะจ๊ะเนาะสำหรับลูกชิดอบแห้งค่ะลูกชิดอบแห้งนะคะทุกคนจ๋าเวลาจำกัดนะเพราะว่า flash sale ค่ะ flash sale วันนี้วันสุดท้ายค่ะวันนี้วันสุดท้ายนะเคี้ยวเพลินเคี้ยวหนึบเคี้ยวนุ่มอร่อยค่ะมีกากใยอาหารสูงมากนะคะมีไฟเบอร์สูงนะคะสำหรับใครที่ขับถ่ายยากแนะนำมากๆค่ะหวานน้อยหวานแบบธรรมชาติไม่ใช่ลูกชิดเชื่อมนะคะมีไว้ติดบ้านบอกเลยว่าดีมากๆค่ะเวลาหิวนะจ๊ะเนาะสามารถเก็บได้ถึงหกเดือนจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องจีนะคะ หรือว่าน้องอูอีนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่สั่งซื้อกันเข้ามานะคะเนาะใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วพี่ตาหน่อยจ้า ใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วพี่ตาหน่อยนะคะพี่ตาจะได้ confirm ออเดอร์ให้นะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดติดตามข้อเอ่ออย่าลืมกดติดตามช่องนะคะ ทุกคนจ๋าเพื่อจะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางช่องไปนะจ๊ะเนาะขอจอเข้าใจเป็นกำลังใจให้กันค่ะอย่าลืมนะคะ กดตะกร้าที่เราจะสั่งนะ กดตะกร้าที่เราจะสั่งได้เลยเพราะว่า flash sale วันนี้วันสุดท้ายค่ะ วันสุดท้ายพี่ตาลงไลฟ์ไปแล้วจะไม่ใช่ราคานี้นะสำหรับเซตเปิดใจสูตรเข้มข้นนะคะ ทุกคนเขาเรียกว่าสูตรนี้นะ บอกเลยว่ากินอร่อยจริงๆค่ะ สูตรนี้กินอร่อยคือเรียกว่าเป็นเซตเปิดใจแล้วก็หลายๆคนนะกินเซตนี้เริ่มต้นแล้วก็สั่งเพิ่มเยอะมากๆค่ะ มาสั่งอีกรอบสองนะคะ บอกว่าพี่ตาคะมันอร่อยมากหนูแบบไม่ไหวค่ะพี่นะคะลุงนี้หนูสั่งเป็นแบบห้าร้อยกรัมก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเฮ้ยเปิดใจจริงๆค่ะไม่เคยลองก็สามารถลองแบบเซตเปิดใจได้นะคะเนาะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ วันนี้นะ ปกติราคา หกสิบเก้า บาทไม่ขายนะคะเนาะปกติราคา หกสิบเก้า บาทไม่ขายวันนี้จะโปรให้ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้า ใครที่เข้ามาใหม่ฟังไม่ทันนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฟังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวพี่ตาเอ่อเดี๋ยวพี่ตาพูดให้อีกรอบนึงแล้วกันนะคะ